เกษตรอินดี้สวัสดีจ้ากะมื้อนี้กะพามาเบิ่ง เอ่อเฮ็ด โครงสร้าง เลี้ยงแหนแดงเด้อจ้าหม้องนี้สิบ่บ่มีหลังคาเด้อจ้าพี่น้องสิลองเฮ็ดแบบเอ่อบ่มีหลังคาเบิ่งจ้า ถ้าเกิดว่าเขา เฮ็ดแล้วเอ่อแพร่พันธุ์ขยายได้ดีเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดจ้ะหลังคาแต่ว่า ถ้าบ่ดีเฮาก็จั่งเฮ็ดเป็นสแลนสีเขียวคลุมลงมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเพราะว่าจั่งใดเขาก็ ต้องการที่สิมีแสงผ่านเพื่อสังเคราะห์แสงจ้ะ สำหรับแหนแดงเด้อจ้ะนี่เด้อจ้าบ่อนี่เป็น อ่า บ่อแหนแดงเด้อจ้ะเพิ่งเฮ็ดแล้ววังหันพี่น้องเหลือแต่เอ่อ ถากหญ้าแล้วก็ ปูผ้ายางจ้ะนี่เด้อจ้ะ ก็ใส่เวลาเฮ็ดทั้งเบิดสองมื้อจ้ะ มื้อนี้ครึ่งมื้อแต่ว่าเมื่อวานเราก็ไปไปตัดไม้นำเด้อจ้ะนี่เด้อจ้ะ อืม เอ่อบ่อแหนแดงมองหันกว้างอยู่ที่สองเมตรคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ แล้วก็ ทางพี่เขาก็เฮ็ดเอ่อเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าสำหรับเอ่อ บ่อขุนหอยเชอรี่จ้าบ่อนี่กว้างอยู่ที่ เมตรเมตรหนึ่งนี่แหละเมตรกว่าๆจ้ะพี่น้องเมตรน้อยๆจ้ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดเป็นไม้เขาตอกเองเขาก็ กะเอาตามพื้นที่จ้ะเพื่อให้เหลือพื้นที่ว่างที่เดินสะดวกจ้ะ แล้วก็กะเอากับผ้ายางจ้ะ ผ้ายางนี่กว้างอยู่ที่ สองเมตรคูณสามเมตรจ้ะพี่น้องบัดนี้พอเขามายกยกขอบสูงนำจ้ะ สองฝั่งเขาก็ตีไปเป็นเมตรกว่าจ้ะแล้วก็ที่เหลือก็ เป็นความกว้าง กลายมาเป็นบ่อที่เมตรคูณสองเมตรประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้า อ่าบ่อนี่เขาก็ได้ลงหอยเชอรี่แล้วเด้อค่ะนี่เด้อจ้า เอ่อบ่อนี่ก็มีทั้งเบิดสามร้อยโตจ้ะพี่น้องกว้างเมตรคูณ สองเมตรเนี่ยจ้ะสามร้อยโต เมตรคูณสองเมตรได้สามร้อยโตคือ กะว่าสิเลี้ยงไปจนใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจนเป็นใส่พ่อแม่พันธุ์เลยจ้ะแล้วก็เลย เอ่อบ่ใส่สิบ่ใส่หลายจ้ะถ้าเป็นใส่เอ่อบ่ใหญ่นี่เขาใส่ได้หลายแต่ว่าถ้าใส่เพื่อเขาเลี้ยงเพื่อใหญ่นี่เขาก็สิบ่ใส่หลายเดี๋ยวแออัดนี่เขาก็สิบ่ อ่า ใหญ่ซ่าจ้ะจ้ะบ่อนี่เป็นบ่อที่เขาคัด ใส่สำหรับ ลง อ่าแยกออกมาจากบ่ออนุบาลแล้วก็มาขุนหมองนี้เด้อจ้า ขุนขุนแล้วก็คัดไปใส่เอ่อ บ่อวังหันนะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาชมด้วยจ้ะ อันนี้เขาก็กำลังมากินอาหารกันอยู่เด้อจ้ะ มองนี่เป็นเอ่อใบชาจ้ะพี่น้อง ชาเขียวที่เขาชงแล้วจะเป็นเศษใบใบชาจ้ะก็เลยลองมันเป็นใบไม้เขามากินพืชผักก็เลยเอาลองเอาใบชามาลงใส่เบิงเด้อจ้ะ ปรากฏว่ามันอาจสิหอมจ้ะก็มามารุมกันเต็มเลยจ้ะเนี่ย อ่าเป็นใบชาจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ก็ จุโรงเรือนนี่เอ่อจุได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องกะว่าสิเว้นไปก่อน ถ้าเกิดเข้าหนาเนี่ยจังใดก็จัง หาหม่องขยับขยายเพิ่มเติมอีกเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็นทางย่างจ้ะ นี่เด้อจ้ะอันนี้ก็เป็นบ่อขุนแหนแดงจ้ะ ใส่สาลายเขาลงไปน้ำด้านล่างเด้อจ้ะเพื่อที่สิ บ่หนาแน่นเพื่อที่สิปลูกให้เขาขยายพันธุ์เพิ่มจ้ะพี่น้อง จ้า กะมังผสมปูนทั้งนี้ก็ใบนี้ห้าร้อยบาทเด้อจ้ะพี่น้อง เออ คือเขามีอยู่แล้วจ้ะแต่กี้เขาใส่เป็นอ่าที่กินน้ำแพะ อ่าอันนี้เขากะเพาะแหนแดงคือกันจะบ่ใส่หอยจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายบ่ายโมงจ้ะพี่น้องอันนี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้ะ อันนี้กว้างสองเมตร ยาวสามเมตรจ้ะ อันนั้นกว้างสองเมตรยาวสามเมตรห้าสิบจ้ะ ก็ได้ทั้งเบิดสองบ่อจ้าแล้วก็ทาแต่ เขาสิ ปูผายางอย่างเดียวเคลียร์พื้นที่แล้วก็ปูผายางจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็ มองหันก็สิได้ลงเอ่อสาลายแล้วก็ แหนแดงนำจ้ะทั้งเทิงร้อยเป็นแหนแดงจ้ะจ้ะ จังใดก็เลี้ยงหอยเชอรี่ก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อเด้อจ้าไอในส่วนของ การเลี้ยงแล้วก็การขุนแล้วก็โรงเรือน จ้าโรงเรือนก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องบ่บ่มีหยังหลายบางคนแล้วแล้วก็เขากับปูสแลนเด้อจ้าทั้งบนเป็นสแลนดำสแลนดำนี่ช่วยให้ มันเย็นเด้อจ้า ถ้าเป็นสแลนเขียวนี่สิฮ้อนค่ะพี่น้องอันถ้าผู้ใดสิซื้อแพงกว่าสแลนดำนำไผสิซื้อมาเฮ็ดห่มกะ ไอ้บ่ต้องใส่เด้อจ้ะสแลนเขียวฮ้อนจ้ะ กรองแสงบ่ได้หลายจ้ะพี่น้องนี่จ้ะสแลนดำนี่เย็นจ้ะแล้วก็ถูกราคาถูกกว่าจ้ะบ่อนี่ก็คุ้น ปล่อยไปแล้วทั้งเบิดพันพันกว่าโตจ้ะ ตั้งใจไว้พันหนึ่งแต่ว่าเฮากับเพื่อ เป็นเพื่อตายน้ำเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะก็ อยู่กันก็อยู่ดีอยู่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ก็สิมีหลายไส้เด้อจ้ะ เป็นหุ่นขุนรุ่นแรกๆที่เฮาคัดมาจากอ่าบ่ออนุบาล หนึ่งอนุบาลสองจ้ะนี่ อันนี้ก็คือถือว่าไซส์ใหญ่เด้อจ้ะ อันอันน้อยก็มีลางเทื่อเฮาคัดช่วงที่เฮารีบๆเฮาคัดให้เพื่อครบจำนวนเฮาก็ นี่แหละพี่น้อง ถ้าอยู่จั่งซี้ก็อยู่ดีแล้วจ้ะบ่ต้องห่วงเรื่องอาหารของเขาอ่าดูแลเรื่องเฉพาะเรื่องน้ำบ่ให้เสีย บ่ให้มีกลิ่นก็พอจ้ะเพราะว่ามื้อเช้าเราก็ได้เติมน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำออกด้านหลังเด้อจ้ะเพื่อ ใส่สวนหย่อมจ้ะ จ้ะ จ้า คลิปนี้กะสาวอินดี้กะลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า